ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมเนี่ยนะฮะ คุณจะต้องระวัง เหมือนกับระวังผิดใจกับคู่ครองครับ นะฮะอันดับแรกระวังผิดใจกับคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาระวังนะฮะเงินคุณเนี่ยไปอยู่ในภพมรณะ นะฮะเอ้ยเงินตกมรณะต้องไม่ดีแน่ๆอาจเป็นได้ครับแต่บางคนเขาดีได้นี่นะฮะคุณจะให้สิงห์ทุกคนเหมือนกันเป็นไปไม่ได้ครับนะฮะเพราะอะไรถึงเป็นไปไม่ได้
ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับ ช่องทายดาวครับ
คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีสิงห์นะครับเป็นการทำนายดาวจรในเดือนมีนาคมนะครับผมนะฮะ ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยดาวประจำตัวท่านก็คือดาวอาทิตย์นี่ครับ นะฮะดาวอาทิตย์ วันนี้เดี๋ยวนี้นะครับ ดาวอาทิตย์คุณเนี่ย ไปอยู่ในราศีกุมนะครับ ร่วมกับพระเสาร์ครับนะฮะ อาทิตย์คือตัวคุณนะครับไปอยู่ในราศีกุมภพปัตตนิครับปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะครับ ร่วมกับพระเสาร์ พระเสาร์เนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนมาจากมังกรภพ อริครับอริแปลว่าอะไรฮะอริแปลว่าปัญหาครับ ปัญหาอุปสรรค อริยังแปลว่าภาระหนี้สินได้ด้วยนะครับอริแปลว่าภาระหนี้สินได้ด้วยนะฮะเมื่ออยู่รวมกันอย่างเงี้ยเท่ากับว่า ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมเนี่ยนะฮะ คุณจะต้องระวัง เหมือนกับระวังผิดใจกับคู่ครองครับ นะฮะอันดับแรกระวังผิดใจกับคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาระวังนะฮะไอ้คำว่าคู่ค้าคู่สัญญาเนี่ย นะฮะ เป็นบุคคลก็ได้ นะบุคคลหนึ่งบุคคลใดเนี่ยที่คุณไปเอี่ยวอะไรกับเขาเนี่ยที่เป็นคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาระวังจะผิดใจกันได้ครับ นะฮะหรือธนาคารก็ได้นะ ฮะธนาคารก็เป็นคู่สัญญาชนิดหนึ่งนะฮะระวังจะผิดใจกับธนาคารอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือตัวคุณเนี่ยไปอยู่ข้างๆอารีเนี่ย ระวังในเรื่องของภาระหนี้สิน อันนี้ต้องระวังให้ดีในเดือนมีนาคมครับนะฮะต้องระวังให้ดีครับนะฮะจะเป็นคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาระวังจะผิดใจกันครับนะฮะอาจจะเป็นภาระหนี้สินหรือปัญหาต่างๆนานา ได้หมด นะฮะอันนี้คือตัวคุณในเดือนมีนาคมนะครับทีนี้ <coughs> สิงห์เนี่ย หากวันนี้เดี๋ยวนี้นะมีอะไรที่ทุกข์ใจเกี่ยวกับคู่ครองหรือคู่สัญญาก็ตามทีเถอะ นะฮะ อดทนอีกนิดนึงครับ รอพระเสาร์ยกไปที่มีนเนี่ย ก็เดือนพฤษภาคมนะแถวๆนั้นนะเสาร์จะยกไปสู่มีนนะฮะ ตรงนั้นน่ะจะผ่อนคลายขึ้นนิดนึงครับน่าจะผ่อนคลายขึ้นนะฮะแต่วันนี้เดี๋ยวนี้ในเดือนมีนายังอยู่อย่างนี้นี่นาทั้งเดือน ก็ต้องระวังในส่วนนี้ครับนะฮะทีนี้ ไหนมาดูการเงินคุณซิ การเงินของลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ก็คือดาวพุธนี่ฮะ ดาวพุธเลขสี่ไทยเนี่ยนะครับ วันนี้เดี๋ยวนี้เงินคุณเนี่ยไปอยู่ในภพมรณะ นะฮะเอ้ยเงินตกมรณะต้องไม่ดีแน่ๆอาจเป็นได้ครับแต่บางคนเขาดีได้นี่นะฮะคุณจะให้สิงห์ทุกคนเหมือนกันเป็นไปไม่ได้ครับนะฮะเพราะอะไรถึงเป็นไปไม่ได้เพราะบริบทแห่งดวงดาวครับ นะบริบทคืออะไรฮะมาดีมาร้ายไงนะฮะมาดีมาร้ายนะฮะบางคน ดาวพุธเข้ามาดีอ่ะ ถึงจะตกมรณะ ก็ยังมีจุดดีให้ทายได้ครับนะฮะแต่หากพระพุธเสียหายเงี้ยอันนี้เรียกว่าร้ายล่ะ ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยแหละร้ายทั้งขึ้นทั้งล่องเลยแหละนะฮะอะไรคือมาดีมาร้ายล่ะ มันมีหลายศาสตร์มาช่วยในการพิจารณาในส่วนนี้ครับแต่ผมอยากจะแนะนำอะไรที่จับต้องได้ง่ายสุดก็คือวิชาทักษะอ๋อทักษะง่ายสุดเหรอไม่ใช่ครับ วิชาทักษะเนี่ยมันก็ยากเท่ากับวิชาอื่นนี่แหละ นะเรียนกันเป็นปีเหมือนกันแหละตำราเล่มนี้ แต่หากเราอยากรู้แค่ดีหรือร้าย นะฮะอันเนี้ยใช้เวลาไม่นานครับ 2-3 ชั่วโมงคุณก็จะทราบได้แล้วนะฮะ วิชาทักษะท้ายคลิปผม มีวิธีการหาให้นะฮะถ้าอยากรู้จริงๆก็ลองเข้าไปเรียนรู้ดูครับนะไม่นานหรอกไม่กี่อึดใจหรอกเดี๋ยวคุณจะรู้ว่า วันนี้เดี๋ยวนี้อะไรล่ะดีอะไรร้ายนะฮะนะครับทักษะประกอบด้วย8ทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีนะครับการกินีหากเป็นทักษะ7ใน8ส่วนก็คือบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรี7ใน8ส่วนเนี่ย เป็นในกลุ่มที่ดีหน่อยนะฮะยิ่งถ้าเป็นสีคือสิริมงคลอันนี้ดีเยี่ยมนะครับ ยกเว้นหนึ่งเดียวครับการกินีหากพระพุธเป็นกาลีกาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงละไม่ดีละไม่ดีอะนะครับอันนี้ก็ถ่ายเสียไปนะเห็นหรือยังสิงห์ ลัคนาราศีเดียวกันดาวจรอยู่เหมือนกันเห็นไหมมีจุดดีและจุดร้ายนะฮะมีจุดดีและจุดร้ายนะครับนะฮะทีนี้ หากพระเสาร์ดีงามเงี้ยอาทิตย์ดีงามเงี้ย ก็บอกได้เลยฮะ ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ ในส่วนดีต้องมีให้ทายครับเหมือนกับ คุณอาจจะมีปัญหาอะไรอะไรก็แล้วแต่ คุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะเป็นเรื่องของภาระหนี้สินหรือปัญหาทั่วๆไป ถ้าในจุดดีเนี่ยเสาร์ดีหรืออาทิตย์ดีเนี่ย เหมือนกับคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญา อาจจะอนุเคราะห์ ช่วยเหลือคุณได้ครับนี่คือจุดดีครับแต่หากเสาเสียอาทิตย์เสียบอกได้เลย คุณอาจจะมีความทุกข์ใจเรื่องคู่ครองคุณอาจจะทุกข์ใจเรื่องคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญา นะฮะในเรื่องภาระหนี้สินหรือเปล่าล่ะ นะถ้าดีภาระหนี้สินนั้นเดี๋ยวคู่ครองคู่สัญญา เขาจะอนุเคราะห์ช่วยเหลือให้ผ่อนคลายได้แต่หากเสีย เขาอาจเป็นตัวนำพาความเดือดร้อนมาให้คุณอย่างนี้เป็นต้นครับเห็นป่ะ ต่างกันไหมต่างกันทันทีเลย แล้วยังมีอย่างอื่นอีกนะครับเช่น มันมีอะไรที่สำคัญกว่านั้นก็คือดาวเดิมครับ นะฮะดาวเดิมคุณเกิดมาเนี่ย คุณจะต้องมีดาวทั้งหมดเนี่ยอยู่เป็นเรียกว่าอยู่ในทิศทางเป็นเรื่องของคุณเองอ่ะคือเขาไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยแต่เขาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แหละสิงห์แต่ละคนเนี่ยเกิดแต่ละเดือนแต่ละปีดาวอยู่คนละที่คนละทางนะฮะทำให้อะไรฮะทำให้มีความแตกต่างด้านพื้นชะตาเดิมเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ มันจะมีคือทุกคนเนี่ยที่ผมดูมาไม่ว่าใครก็แล้วแต่เกิดมาเนี่ยมันจะมีจุดแข็งในดวงชะตาครับและเขาจะมีจุดอ่อนในดวงชะตาครับ นะฮะ สมมติเนี่ย เสาเล็งอยู่เนี่ยให้ร้ายเรื่องคู่ครองเนี่ยอาทิตย์ก็อยู่ร่วมเนี่ยให้ร้ายเรื่องคู่ครองเนี่ย แต่คนคนนั้นบางทีเขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องพวกนี้เลยเพราะอะไรฮะ เดิม เรื่องคู่ครองของเขาอะแข็งแกร่งดี แข็งแกร่งอะคู่ครองแข็งแกร่งดีอะนะฮะ ให้ดาวร้ายจรมานะฮะจรมาให้ร้ายอย่างเนี้ย เขาไม่เดือดร้อนหรอกครับอาจแค่เต็มที่นะ อาจมีปากมีเสียงกันอาจไม่พอใจอะไรกันบ้าง แต่เดี๋ยวเดียวก็ปรับความเข้าใจกันได้ เพราะเดิมในชะตาเขาแข็งแกร่งในเรื่องความรัก ยกเว้นคนที่ อ่อนแอเรื่องความรักดาวจรมาอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยนะบางคนทะเลาะกันแทบบ้านแตก หนักกว่านั้นทะเลาะกันเสร็จแยกย้ายยังได้เลยอย่างนี้เป็นต้นครับแต่หากจุดเดิมแข็งแกร่ง ทำอะไรเขาไม่ได้หรอกครับนะทำอะไรเขาไม่ได้เขาอาจจะมีปากเสียงกันบ้าง ระหองระแหงกันบ้างแต่เดี๋ยวฉันก็ปรับความเข้าใจกันได้เพราะเดิมฉันดีเหมือนกันฮะการเงินดีงามนะฮะ ให้การเงินตกมรณะอย่างไรเขาอาจจะเดือดร้อนได้นะครับ แต่ไม่พังหรอกครับ เพราะเดิมเขาแข็งแกร่งอะนะแต่เดิมการเงินอ่อนแอแ <coughs> จรตกมรณะ เดือดร้อนโอ้โห เดือดร้อนเลย <laughs> เดือดร้อนเลยอ่ะนะเดือดร้อนเลยอ่ะเดือดร้อนอย่างมากเลยอ่ะอย่างนี้เป็นต้นเห็นป่ะ ชะตาใครชะตามันครับนะบางคนเกิดมาแข็งแกร่งเรื่องไหนเรื่องนั้นอ่ะยังไงก็ไม่พังหรอก เกิดมาอ่อนแอเรื่องไหนเรื่องนั้นโคจรมานิดเดียวแค่นั้นน่ะแม่ผ่านมาหน่อยเดียว เอากันเป็นเอากันตายเลยเหรอ ในเรื่องนั้นๆนะครับอย่างนี้เป็นต้นครับอ่ะเรามาดูกันการเงินตกมรณะเนี่ย หากการเงินคุณเนี่ย วันนี้เดี๋ยวนี้ รักษาเขาไม่เสีย ถึงตกมรณะ มรณะแปลว่าอะไรก่อน มรณะแปลว่าจากไป เฮ้ยเงินจากไปมรณะ มรณะแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเฮ้ยมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยต้องใช้เงินใช้ทองเยียวยาหรือเปล่าล่ะอันนี้ก็ได้เห็นป่ะนะหรือมรณะในส่วนดีมรดกตกทอด มรดกตกทอดเฮ้ย เงินทองทองไปอยู่ในมรดกตกทอดเอ๊ะ มรดกตกทอดส่งเงินส่งทองมาให้คุณหรือเปล่า จะเป็นมรดกทางสายเลือดหรือมรดกเนี่ยจะแปล เกี่ยวกับพินัยกรรมก็ได้อะ กรมธรรม์ประกันภัยกรมธรรม์ประกันชีวิตก็ได้อะ ครบอายุสัญญาไงฉันก็ได้เงินจากมรณะมาสิ อย่างนี้ก็ได้เห็นป่ะส่วนดีก็มีแต่ส่วนร้ายอ้าวพระพุธเกิดเสียหายขึ้นมา มรณะแปลว่าจากไปอ่ะ <laughs> มรณะจากไประวังเสียเงินเสียทองครับอย่างนี้เป็นต้นฮะเกณฑ์นี้นะฮะ หากพระพุธดีนะฮะยังไงมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองครับอย่างที่ผมว่าหากพระพุธเสียระวังมีเหตุเสียเงิน นะฮะกับเรื่องต่างๆนานาได้ครับตกมรณะเงินจากไปอ่ะเงินจากไปอ่ะระวังเสียเงินเสียทองครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะทีนี้ พระพุธเนี่ยยังมาจากที่มิถุนด้วยยังมาจากมิถุนด้วยนะฮะมิถุนแปลว่าอะไรฮะภพลาภะครับ ลาภะแปลว่าลาภผลประโยชน์เฮ้ย ในส่วนดีพระพุธอีกแล้วพระพุธดี อย่างที่บอกอ่ะคุณอาจจะมีผลประโยชน์ในเรื่องมรดก อาจจะเป็นของคุณของสามีคุณคุณมีเอี่ยวได้ผลประโยชน์นั้นด้วยนะอย่างนี้เป็นต้นนะกรมธรรม์ประกันภัยกรมธรรม์ประกันชีวิตหมดอายุสัญญาฉันขอมีเอี่ยวในทรัพย์สินตรงนี้ด้วยได้ไหมได้อย่างนี้เป็นต้นนะลาภะงอกเงยอ่ะนะฮะผลประโยชน์แบบว่ามรดกตกทอดอะไรพวกนี้มรณะงอกเงยดีงามอ่ะแต่ถ้าเสียขึ้นมาเรียกว่า ลาภผลที่มี เงินที่มีต้องเอาไปใช้เผลอๆเนี่ยลาภผลที่มีอยู่อ่ะต้องไปขุดมาใช้ในเรื่องของมรณะคือ จากไปอ่ะ จะเป็นเงินทองหรือลาภผลที่มีเก็บไว้อ่ะเงินเก็บเลยอ่ะเรียกว่าเงินสดหรือเงินเก็บที่มีอยู่อ่ะ ระวังมันมีเหตุให้ต้องเสียไปครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะทีนี้คุณก็อยู่ร่วมกับพระศุกร์กับราหูนะฮะพระศุกร์กับราหูก่อนพระศุกร์กับราหูเนี่ยมาดูอังคารสักนิดหนึ่งก่อนนะมาดูอังคารสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะ อังคารเนี่ยมาจากพิจิกภพพันธุครับพันธุไปลาภะเนี่ย หากอังคารไม่เสียนะ หากอังคารไม่เสียนะ พันธุเขาแปลว่าอสังหาริมทรัพย์หรือยานยนต์ครับ พันธุยังแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัว ญาติพี่น้องคนในครอบครัวคุณนะ มาตกลาภะ และลาภะก็มาสู่มรณะนะอาจจะเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่มีผลประโยชน์อาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ มาเป็นมรดกเอามาให้แก่คุณอย่างนี้ก็ได้ครับนะตรงนี้หากอังคารเกณฑ์ร้ายขึ้นมาตรงนี้ต้องระวังครับระวังอะไรฮะ ลาภผลที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ย นะฮะลาภผลที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะฮะ เกณฑ์ตรงเนี้ย มันตกมรณะเนี่ยระวังมันจากไปครับเหมือนกับเกณฑ์นี้อย่างที่บอกอะเสียเงินเสียทองไม่ว่าบางทีอสังหาที่มีอยู่พาอสังหาที่มีอยู่จากไปซะด้วยสิอย่างนี้ก็ทายเสียได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะอังคารยังมาจากที่เมษภพสุภะฮะสุภะแปลว่าอะไรฮะสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ถ้าอังคารดีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ลาภให้ผลแก่ฉันละนะฮะให้ลาภให้ผลแก่ฉันละนะฮะ ลาภผลเป็นอะไรฮะอังคารเขาเป็นจากพันธุไงแล้วยังเป็นจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเนี่ยพันสุภะสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่สุภะแปลว่าความสำเร็จ สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกล สิ่งของเนี่ยอาจจะอยู่แดนไกลหน่อยก็ได้แต่ผู้หลักโดยรวมคือผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะให้อสังหาริมทรัพย์ยานยนต์เป็นลาภเป็นผลแก่ฉัน มาในรูปแบบของมรดกอะครับ อย่างนี้เป็นต้นครับเนี่ยในส่วนดีอังคารเสียเนี่ย นะฮะอาจจะเรียกว่า เหตุที่ต้องเสียอสังหาริมทรัพย์เนี่ย อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีความเดือดร้อนอะไรมาพึ่งพาลาภผลที่ฉันมีอยู่ฉันก็เลยเนี่ย ลาภผลเอ่ยเงินทองเอ่ยตกมรณะจากไปอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่มีความเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือทำให้อสังหาริมทรัพย์จากไป ทำให้เงินทองที่มีอยู่จากไปอันนี้ก็ถ่ายได้ครับนะทีนี้มาอยู่ร่วมกับ พระศุกร์เนี่ยพระศุกร์เนี่ยเข้ามาจากพฤษภกับที่ตุลนะฮะที่ตุลเนี่ยมาจากภพสหัชชะครับสหัชชะแปลว่าญาติหรือแปลว่าเพื่อน สหัชชะหลักๆก็แปลว่าติดต่อสื่อสารครับนะฮะเฮ้ย ช่วงนี้หากพระศุกร์ดีนะฮะและพระศุกร์ยังมาจากที่ราศีพฤษภพบอะไรฮะ พบกรรมะกรรมะคือกรรมคือการกระทำ กรรมะอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่ฉันต้องทำงานที่ฉันจะต้องทำอย่างนี้ก็ได้ครับถ้าเอาเป็นภพการงานเนี่ย ภพการงานอาจจะเรียกว่าเฮ้ยช่วงนี้มรณะมันยังแปลเรื่องของเรื่องเก่าๆก็ได้เอานี่เรื่องงานก่อนนะเดี๋ยวการกระทำค่อยว่ากันเรื่องงานก่อน มีงานเก่าๆเข้ามาให้ทำ หากสามองค์นี้ดีงามนะมีงานเก่าๆเข้ามาให้ทำหรืองานที่เคยติดต่อประสานงานเอาไว้เนี่ย วันนี้เดี๋ยวนี้ มันให้คุณประโยชน์แล้วนะเขาจะให้ลาภให้ผลให้เงินให้ทองแก่คุณครับนะแต่หากพระพุธพระศุกร์เกิดความเสียหายเนี่ยนะเท่ากับอะไรฮะ เท่ากับในช่วงเดือนมีนาคมลัคนาราศีสิงห์อาจจะต้องวิ่งเต้นเสียทีนะทีนี้นะฮะสหัสชาก็เสียนะฮะติดต่อสื่อสารเสียติดต่อสื่อสารในเรื่องแย่ๆเรื่องเสียหายๆอ่ะ ต้องกระทำการแล้วนะต้องกระทำการแล้วนะฮะมีเรื่องเก่าที่ทำเอาไว้อ่ะ เกิดความเสียหายแล้วนะฮะเสียหายเกี่ยวกับอะไรเหรอ เสียหายเกี่ยวกับทรัพย์สินนี่แหละครับ จะเป็นเงินทองหรือลาภผลที่มีอยู่เสียหายอย่างมากเลยหรืออสังหาริมทรัพย์เกิดความเสียหาย คุณก็ต้องวิ่งเต้นเพื่อแก้ไขแต่ครั้งนี้ในการวิ่งเต้นครั้งนี้ คงต้องใช้เงินใช้ทองในการร่วมในการวิ่งเต้นแล้วล่ะอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะอย่างนี้เป็นต้น ราหูก็อยู่ด้วยราหูก็อยู่ด้วยราหูแปลว่าอะไรฮะ ราหูเนี่ยมาจากราศีกุมภพปัตตานีฮะปัตตานีอย่างที่บอกฮะคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญา นะครับนะฮะ หากสามองค์นี้ไม่เสียราหูก็ไม่เสียศุกร์ก็ไม่เสียพุธก็ไม่เสียนะฮะ ครั้งเนี้ย เกณฑ์ในครั้งนี้เหมือนกับว่าลัคนาราศีสิงห์เนี่ย คุณอาจจะเรียกว่า จะต้องดำเนินการคือเรื่องของมรดกตกทอดเนี่ย ถ้าให้ทายเนี่ย มันไม่น่าเป็นเรื่องของคุณนะ มันน่าจะเป็นมรดกตกทอดที่ได้มาจากคู่ครองครับ คู่ครองเป็นเหตุแห่งมรดกนี้ แต่คุณก็ไปร่วมทำนะคุณนะไปร่วมกันกระทำนะ ผลประโยชน์เรื่องมรดกที่คู่ครองนำมา คุณต้องมีส่วนร่วมในการกระทำนี้แล้วเกิดประโยชน์เรื่องของรายได้หรือผลประโยชน์ของ ลาภผลที่ต้องได้มา อย่างนี้เป็นต้นครับ นะ หากราหูเสีย นะหากราหูเสียก็ต้องบอกว่า ครั้งนี้ ต้องระวังฮะคุณทุกข์ใจอยู่นะเกี่ยวคู่ครองอ่ะคุณทุกข์ใจอยู่นะเกี่ยวคู่ครองอ่ะนะหากมีความเสียหาย ในเรื่องคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญา ก็ต้องระวังว่า ระวังคู่ครอง นำปัญหาทางการเงินมาให้คุณแก้ อย่างนี้ครับผม นะอย่างนี้ครับผมทีนี้ ดาวมรณะก็ไปสู่อะไรฮะไปสู่ภพกรรมะแสดงว่าอะไรฮะ เรื่องนี้ คุณกระทำแน่ จะเป็นเรื่องของคู่ครองนำมาคู่หุ้นส่วนคู่ค้าอะไรเป็นคนนำมาก็ช่างเหอะ คุณเองเป็นคนวิ่งเต้นเพื่อแก้ไขในครานี้ครับผมอย่างนี้เป็นต้นแต่หากพระรหัสเกิดความดีงามขึ้นมา อันนี้นะฮะ มรดกตกทอดไปฮะไปสู่กรรมะ แสดงว่า คุณเนี่ยเป็นคนวิ่งเต้นไอ้มรดกชิ้นนี้ครับจะเป็นของคุณของคู่ครองหรือของผู้หลักผู้ใหญ่นะเป็นของคุณก็ได้แต่เกณฑ์ของคุณเองเนี่ยน้อยหน่อย ใหญ่ๆคือคู่ ของคู่ครอง หรือผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณหรือผู้หลักผู้ใหญ่ของคู่ครองคุณ นำพามรดกชิ้นนี้ มาสู่คุณครับ คุณเป็นผู้ได้รับเหมือนกับว่า ผลประโยชน์เนี้ยคุณมีเอี่ยวเต็ม 100% เลย คุณเป็นคนลงมือด้วย จะเป็นของคู่ครองฉันก็ลงมือจะเป็นของผู้หลักผู้ใหญ่ของคู่ครองฉันก็ลงมือเป็นของผู้หลักผู้ใหญ่ของฉันฉันก็ลงมือกระทำการครั้งนี้เกิดประโยชน์ละ อย่างนี้เป็นต้นนะก็ลองเช็คว่า พระพุธพระศุกร์ราหูเนี่ยสำคัญ3องค์เนี่ย ถ้า3องค์นี้ไม่เสียเนี่ย ใจชื้นเลยนะ <laughs> ใจชื้นเฮ้ยเขายังชั่วหน่อยเว้ยเขายังชั่วหน่อยเว้ยจริงนะถ้า3องค์นี้เสีย หนักหน่อยนะพูดง่ายๆถ้า3องค์นี้ดี ลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมีนามีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินเป็นรางวัลครับแต่หาก3องค์นี้เกิดความเสียหาย ลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมบอกได้เลยฮะ เกณฑ์เสียหายจะเป็นเงินทองจะเป็นทรัพย์สินที่มีอยู่ไประวังให้ดีครับนะฮะวิ่งกันขาขวิดเลยนะฮะ วิ่งขาขวิดนี่ทั้งดีและร้ายที่ต้องวิ่งขาขวิดทั้งนั้นฮะ วิ่งแล้วได้กับวิ่งเพื่ออะไรฮะเพื่อรักษามันไว้อะ คนละอารมณ์เลยนะคนละแบบเลยนะอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะทีนี้พระรหัสเนี่ยยังมาจากธนูภพปุตตะครับนะฮะปุตตะแปลว่าบุตรบริวารเฮ้ยในช่วงเดือนมีนาคมฉันต้องทำอะไรให้กับบุตรบริวารหรือเปล่านะ อย่างนี้เป็นต้นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ฮะนะฮะแต่เป็นเรื่องของบุตรบริวารที่คุณจะต้องลงมือกระทำให้พวกเขา แต่ปุตตะมันแปลว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะครับนะปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นด้วย เฮ้ย มีการเริ่มนี่พบการงานการกระทำนะ มีการกระทำฉันจะต้องเริ่มต้นกับอะไรบางอย่าง ในช่วงนี้ก็ถ่ายได้ครับนะฉันต้องเริ่มต้นอะไรบางอย่างในช่วงนี้ในการเริ่มต้นครั้งนี้ อาจจะไม่ได้ทำคนเดียวครับ เพราะคุณไปอยู่ในภพปัตตานิ ครั้งนี้ อาจจะทำร่วมกับคู่ครองก็ได้ หรือต้องทำร่วมกับคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะบางคนบอกฉันทำคนเดียวไม่เห็นมีหุ้นส่วนเลยไอ้คำว่าหุ้นส่วนเนี่ย คุณต้องไปปฏิสัมพันธ์กับใครบางคนหรือเปล่าเช่นอะสมมตินะ จะกระทำงานชิ้นเนี้ยแล้วยังไงฮะ พันธุเนี่ยตกลาภะพวกเนี้ยนะฮะแล้วคุณก็อยู่ข้างอริเนี่ยคุณอาจจะเนี่ยฉันอาจจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างแต่ฉันอาจจะต้องใช้หลักทรัพย์ของฉันไปทำไมฮะ ไปเปลี่ยนเป็นเงินเพื่ออะไรฮะเพื่อเอามาลงทุน การที่เอาหลักทรัพย์ไปเปลี่ยนเนี่ย ตรงนั้นอะไปเปลี่ยนธนาคารธนาคารเป็นคู่สัญญาเอาหลักทรัพย์ไปเปลี่ยนกับบุคคลใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งบุคคลนั้น วันนี้เขาอาจจะเป็นพี่น้องวันนี้อาจจะเป็นญาติเป็นเพื่อน แต่เมื่อคุณเอาหลักทรัพย์ไปเอี่ยวกับเขาเขาจะกลายเป็นอะไรฮะเป็นคู่สัญญาทันทีเลยยังไงเสียคุณต้องมีคู่สัญญาครับจะทางหนึ่งทางใดต้องมีครับยืนยันต้องมีงานนี้มิได้กระทำการเหมือนว่าฉันมีเงินฉันไปลงทุนของฉันเลย ถ้ามีอย่างนั้น ก็ต้องตอบว่าไม่พอ ไม่พอครับเพราะดาวบอกว่ามีเหตุคุณไปอยู่กับอริเนี่ยคุณไปอยู่กับอริเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณต้องไปอยู่กับภาระหนี้สินน่ะเช่น จะมีเงินลงทุนเองแต่อาจจะไม่พอนะฮะอาจจะต้องไปกู้ภาระหนี้สินไงเอาอะไรไปบางอย่างไปกู้ พอไปกู้ปุ๊บมันเกิดภาระหนี้สินและภาระหนี้สินนั้นไปไหนมาลงทุนตรงนี้ไงครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะน่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมครับสวัสดีครับ